ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นส่วนลดให้สูงสุดถึง 60,000 บาทสำหรับคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz RS เครื่อง 1,500 cc นะคะ เป็นรถปี 2017 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่อง 1,500 cc iVTEC นะคะ กระจังหน้าเท่ๆ นี่นะคะ Honda Jazz RS นะคะ ไฟหน้ามีไฟโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ครบชุดนะคะ นี่ค่ะ ได้ลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วนะคะ เป็นยางขอบ 15 นะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้ พร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยนะคะสำหรับ Honda Jazz นะคะ อย่างที่รู้กันว่าเป็นรถยอดนิยมจริงๆนะคะ 500,000 กว่าไม่ขายแล้วนะ วันนี้จัดมาให้ค่ะ ส่วนลด 60,000 บาทนะคะ กับราคาพิเศษนะคะ วันนี้จบสดได้ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ ออกรถช่วงนี้นะคะ และนี่คือด้านหลังของเขานะคะ Jazz RS iVTEC นะคะ รถก็มีกล้องหลังให้นะคะ มีครีบฉลามด้านบน เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ ห้องสัมภาระเพื่อนดูนะคะ แต่ปุ่มยางเปิดท้ายขึ้นไปได้เลยนะคะ ภายในจะได้พื้นที่นะคะที่กว้างกำลังดีนะคะ เบาะพับราบได้ และ Jazz นะคะ พับเบาะปุ๊บทุกคน จะเห็นความเรียบนะคะ ของเขาเห็นไหม นี่เลยนะคะ สามารถพับได้อีกเบาะหนึ่งด้วยนะคะ ปรับแยกได้ทุกคนนะคะ แผ่นรองยางนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้ในส่วนของไฟนะคะ ภายในคือโปร่งโล่งสบายมากๆ นี่รถปี 17 ที่สภาพคือแบบสวยฉ่ำมากๆสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากดูน็อตซะหน่อยนะคะ และนี่คือที่ร้านพลอยทุกคันนะคะ ตั้งใจคัดคุณภาพแบบนี้น็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมด้วยนะจ๊ะ สวยมากๆเลย ภายในเป็นยังไง เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าแพรกุญแจมาให้แล้วนะคะ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless ของเขานะ โอเคนะคะ let's go let's check it out inside นะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ให้ดูว่าภายในนะคะก็จะได้ความโปร่งโล่งสบายแบบนี้นะคะ เบาะไม่ได้เลอะนะทุกคนนะคะ เป็นรอยฝุ่นรอยแป้งนะคะ นี่เห็นไหมพอซูมเอาให้ดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ภายในคือกลิ่นหอมมากนะคะ ชุดแต่งนะคะ interior นะคะ สีเดียวกับเบาะเลยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งมาให้แล้วด้วยนะคะเบาะพับราบสบายๆ ภายในก็โปร่งโล่งสบายด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกัน ที่นั่งคนขับได้อะไรบ้างเอ่ยนี่นะคะสำหรับที่นั่งคนขับนะคะก็จะได้นะคะในส่วนของเบาะผ้านะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกัน เน้นเป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะสำหรับแจ๊สก็จะเป็นสายสปอร์ตอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละนะคะ ปรับเบาะให้สบายตัวที่สุดนะคะ